สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามแลงของวันที่สิบสองนะครับมื้อนี้กะ
ลองดมนี่เหม็นนะ ลองดมนี่เหม็นนะ
ไปได้กระรอกมาตัวหนึงนะครับ พี่น้องก็เอามากระรอกมาล่นนะครับเอ้าเบิ่งบรรยากาศเชฟเด่นเป็นผู้
ครับสวัสดีครับ
สังหารนะครับคือเก่านะครับ
ครับ
เชฟประทาซอสสนับสนุนอุปกรณ์นะครับ นี่เชฟลาบเป็นผู้
ทำแหละ
ถอนขน ถอนขนแล้วก็ล่นนะครับ เอ้าเชฟยังนั่น
ให้กำลังใจ
ตอนนี้
ยืนให้กำลังใจ
ตอนนี้ให้กำลังใจกินอย่างเดียวหุงหุงข้าวให้แซ่บได้มื้อนี้ แน่ครับเบิ่งหนานอ้วนนะครับขึ้นกองลอยมาได้เดือนเดียว เงืดหลายพวกเนี้ยอ่ะเบิ่งบรรยากาศนะครับ
มึงขึ้นมายังไม่ได้ถึงเดือนเลยได้กินกระรอกอ่ะ
เอาล้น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 นะครับเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปบ้านๆมาฝากพี่ฝากน้องด้านหน้าเวทีเฮา
นักล่าเนี่ย
ฝากกดไลค์ฝากติดตามน้ำแน่เด้อครับ เด้อ
มัน
กระลอกเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนแรกมันร่วงลงมามุดสังกะสีแล้วมันเหยียบ
กระลอกบ้านๆเฮาเนี่ยแหละครับ ของแซ่บนะครับ ตัวนี้ถ้ามีคนมาขอซื้อร้อยหนึ่งก็บ่ขายเด้อพี่น้อง บอกตรงๆนะครับร้อยหนึ่งก็บ่ขายเด้
ของป่า
เออ
ถ้ามันอยู่ตลาดเขาขายตัวละบาทอะซุ่มคั่วไปแล้ว
ร้อยห้าสิบพู้นแหละ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยร้อยกว่าพุ่นแล้ว
หายากเดะพวกนี้
ของมันหายากเด้อพี่น้องเด้อ
ของป่า
คือมันบ่แม่นหายากมันเอายากครับ
ผมไปหาใส่กระรอกวัดไปขาย
มันหลายอยู่นะครับ แต่ว่ามันมันหาวิธีกิน หาวิธีเอามันยากครับเพราะมันไวอีหลีนะพี่น้องเด้อ ครับผมเอาบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องนะครับมื้อนี้ เป็นคลิปบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนำแน่นะครับ ก็เอาบรรยากาศนะครับ
หอมไปแล้ว นิดเดียวผมบีบให้นิดเดียว
ครับ ล่นกระรอก นะครับ ถอนขนนะครับ เฮ็ดกับข้าวกินแลงมื้อนี้นะครับ
กองกองคือ
เสียเสีย
ตีนยุ่มตีนยุ่มนะครับโอ้ย
โอ้ยเลื่อมพับเลย
เอามันหัวมันนี่ครับหัวหัวหัว
สูบลมนะลาบสูบลม
นั่นแหละครับ
มันปอง ก็ยังเป็นนะสูบลมมันปอง
กินบ่อยไหมลาบอยู่บ้าน
ไม่ค่อยได้กิน
โอ้
กระแตมีแต่กระแตอยู่บ้าน
ถ้าชัยภูมินี่หลายเด้ หนองบัวชัยภูมิ แต่ว่าสิเอากินได้บ่แต่ว่าแถวบ้านจ้าก็พอได้กินอยู่
พ่อผมยิงมาปืนแก๊ปแต่ก่อนนี่มันล่าได้ตำรวจจะไม่ค่อยนี้เท่าไหร่ยิงมาวันหนึ่งสิบตัวยี่สิบตัว
อืม โอ้แซ่บแล้วถ้าปืนแก๊ปถ้าปืนแก๊ปดับจะโดนแล้วนี่ถ้าให้ยิง มันบ่ดับง่ายๆของพวกนี้
กดปืนมันคงอยู่
ปีหนึ่งมันออกลูกบ่จักเท่าใดเนาะ ออกลูกแล้วมันจะไม่ค่อยอยู่ด้วยกันมันก็จะกระจายกัน
นี่ก็สูบหน้า
แยกกันไปหากินแล้วโต
อืม
มึงจะหนีไหม
<laughs> เอาเบิ่งบรรยากาศให้พี่น้องบ้านเฮาได้เห็นเป็นโตเนาะชัดๆนะครับเบิ่งเป็นโตชัดๆเด้อ นี่ครับโอ้ยครับพี่น้องเด้อ
โอ้ยหน้าเหมือนมึงเลยไอ้ล่ะ
ครับ
หน้าเหมือนกันเลย
อ่าแต่ว่าแซ่บเด้อพี่น้องเด้อของแซ่บนะครับของแซ่บ ผู้ใดผู้ใดบ่ทันเคยกินก็ลองไปหาเบิ่งนะครับไปเบิ่งอยู่ในตลาดเผื่อมีเขามาขายแต่น้อยนะครับเขาสิขายให้หรือเขาได้มาก็เอาไปเฮ็ดกินเองนะครับ นะครับได้มาตัวหนึ่งนะครับ พี่น้อง
อืมหยิบจับตรงนั้นเลย
แล้วก็เอาไฟลนๆให้มันไหม้หน่อยห่าง
ตัวแม่นะครับพี่น้องเด้อ ถ้าเป็นเซียนแถวบ้านผมเนี่ยเขาล่นแล้วเขาจะกินขามันนะครับขาหน้าขาหลังกินตีนยุ่มนะครับให้มัน
อืมอืมอืม
บ้านบ้านนะครับพี่น้องบรรยากาศบ้านๆนะครับมื้อนี้ ไหนก็หลอกมาเด้อบรรยากาศนะครับ
ไม่ได้ให้ลาบไปถ่ายตอนยิงเลย
อืมเอาซ้ำนี่ละ พวกนี้สิ ตัวบ่เอิ้นผมกินนะครับสุ่มพากันลักสุ่มเฮ็ดบ่เอิ้น <laughs> บ่เอิ้นสิบเอ็ดหนึ่งหัวมีโทษระดับใดบ่เอิ้นสิบเอ็ด <laughs> หัวตัว
สิบเวนไปไหนแล้วคิดว่ายังไม่มาเนี่ย
เออโอ้โหสิบเอ็ดไม่มานะบ่มาจังได โอ้งามแฮงนะครับตัว ไงเนาะ
สูบเอาลมมาสูบมันมีใคร
อ่าขูดหนามันนะ งามเลยพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ทั้งผัดทั้งออมยังครบชุดแล้วมื้อนี้ครับของแซ่บของหายากที่สิเอาคลิปตอนเฮ็ดฝากพี่ฝากน้องเฮานำเด้อนะครับเอาคลิปล่น ปล่อยก่อนนะครับมื้อนี้ แฟนคลับถาดน
ปล่อยจับมาแล้วก็ปล่อยครับ ปล่อยลงท้อง
มีการบอกว่าเลี้ยงไหมไอ้เหี้ยยิงมาขนาดนั้นแหละ
เลี้ยงมันบ่ได้ง่ายได้ง่ายๆของพวกนี้ โอ้แซ่บแฮงครับ เหลืองอม่อมนะครับงามนะขนาดนั้นพี่น้องเด้อ บ่มีบันไดทิ่มได้เลยนะครับ
ตับหมดแล้วตับ
<laughs> บ่มีหยังทิ่มได้เลยกระรอกนี่กินได้เบิด ขมอำลำ มีดีมันบีบดีมันใส่
ลาบคนเนี้ย
ใส่สะเดาละ พร้อม
ใจจะเดาอีกที
พร้อมขม
แม่นแล้ว
ไปเก็บแล้วทางไปลำปั๊ม
กินไม่ได้หรอกลื่นต้ม
ขมหลายก็บ่ดีว่ะ กินบ่ได้
มีดีเอ้ย
มีดีงัวอยู่
มึงมีดีงัวอยู่ใส่หน่อย
ไปชำแหละ
อ่ะเบิ่ง พี่น้องบ้านเฮาเด้อเบิ่งครับ
โอ้สวยเว้ย
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศเด้อครับเด้อกระดอกโตแม่นะครับได้มาตัวนึงนะครับมือสังหารเฮาจับมาต่อไปก็สิไปทำการคั่วไป ครับ
ชำแหละชำแหละ
อ่าครับมาเบิ่งครัวสื่อสารเฮานี่ครับเครื่องเคียงเฮาเตรียมมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ ครับ บรรยากาศนะครับนี่ครับพี่น้อง
ขอน้ำสักทางแหน่
ขอน้ำแน่มือปืน มือปืนนะครับขอน้ำหน่อยนะครับเป็นครัวของเรานะครับวันนี้เราจะทำการ โอ้มีด มีดกระคมแห้งมาโอ้ยบ่ตายเว้ยแลน
ขอน้ำไหม น้ำเปล่า คุกหนึ่ง
เอาบรรยากาศนะครับ มาสิ คั่ว กระลอกไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวตอนคลิปช่วงคลิปกับเขาเดี๋ยวจะเอาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเด้อ ตัวใหญ่แห้งนะครับสำหรับคลิปนี้จะไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ